พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้นะครับจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดของโลกนั่นก็คือรุ่น YZF-R25 ครับ หลังจากที่รายการ Motorcycle ได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนับถึงวันนี้นะครับเป็นเวลากว่า 5-6 เดือนในที่สุดครับ Yamaha ก็ได้มีการแนะนำ YZF-R25 อย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ การเปิดตัว YZF-R25 ที่อินโดนีเซียในครั้งนี้นะครับได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเพราะว่านี่คือการเปิดตัวครั้งแรกที่ Yamaha ได้ใช้อินโดนีเซียเป็นฐานผลิตรถรุ่นนี้เพื่อเตรียมการส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกนั่นเองครับ ทุกประเทศตอนนี้นะครับจับตามองที่อินโดนีเซียเป็นหลักเพราะว่าตลาดในอินโดนีเซียนั้นนะครับมีปริมาณความต้องการที่มากกว่าหลายๆประเทศในโลกนี้ทำให้ Yamaha นั้นนะครับให้ความสำคัญกับอินโดนีเซียมากเป็นพิเศษ ดังนั้นนะครับแผนการพัฒนารถสปอร์ตรุ่นใหม่ของ Yamaha YZF R25 นั้นจึงต้องปักธงที่อินโดนีเซียเป็นประเทศแรก โดยอาศัยฤกษ์งามยามดีวันที่ 20 พฤษภาคม 2014 ครับในการเปิดตัว ทิศทางของการพัฒนารถรุ่นนี้นะครับ Yamaha ได้มีการจับตามองคู่แข่งขันทั้ง Kawasaki และก็ Honda ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ Ninja 250R ในอดีตนั้นนะครับใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขณะที่ CBR 250R นั้นใช้เครื่องยนต์สูบเดียวแต่ว่ามีปริมาตรกระบอกสูบเท่ากันที่ 250 cc ครับ Yamaha ต้องตัดสินใจครับว่าจะเลือกเส้นทางไหนระหว่าง 2 สูบเรียงหรือว่า 1 สูบ สุดท้ายนะครับ Yamaha ก็ประกาศชัดเจนว่า R25 นั้นเป็น sport racing เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 250 cc ที่มีพลังแรงม้านะครับเหนือกว่ารุ่นใดๆในขณะนี้ R25 นะครับเน้นพละกำลังแรงม้าที่สูงสุดต้องโดดเด่นและก็เร้าใจเพราะว่า Yamaha นั้นมาทีหลังเพื่อนนะครับโดยให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 36 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาทีถ้าเปรียบเทียบกับ Kawasaki Ninja 250R ในอดีตแล้วก็จะเห็นว่านะครับ R25 นั้นมีแรงม้ามากกว่าถึง 4-5 ตัวเลยทีเดียวดังนั้นนะครับนี่คือความสะใจความเร้าใจรูปแบบใหม่ในขนาดเครื่องยนต์ 250 cc ที่มีการเปิดตัวไปแล้วที่อินโดนีเซียและจากนี้ไปครับทั่วโลกกำลังจับตามองว่า Yamaha นั้นจะมีแผนการจำหน่ายรถรุ่นนี้นะครับที่ประเทศใดบ้างรวมถึงประเทศไทยของเราครับที่มีแนวโน้มว่าจะมีการเปิดตัวเจ้า YZF-R25 หรือรุ่นที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่กว่านี้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่านะครับ Kawasaki นั้นนะครับได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์จาก 250 cc เป็น 300 cc ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันครับ Honda ก็ได้มีการเตรียมแผนเปิดตัว CBR 300R ในเมืองไทยเช่นกันดังนั้นนะครับถ้า Yamaha จะมาเปิดตัวรุ่น YZF R25 ในเมืองไทยจะกลายเป็นรุ่นที่ล้าหลังกลายเป็นรุ่นที่นะครับไม่น่าเล่นแต่ประการใดซึ่ง Yamaha เองก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่า Kawasaki นั้นในอดีตเริ่มต้นที่ขนาด 250 cc แบบ 2 สูบเรียงและล่าสุดครับก็มีการปรับเครื่องยนต์เป็น 300 cc มีการจำหน่ายในเมืองไทยและหลายประเทศทั่วโลก โดยมีการแบ่งแยกครับว่าประเทศไหนนะครับเหมาะสมกับเครื่องยนต์ 250 ซีซี และประเทศไหนเหมาะกับเครื่องยนต์ 300 ซีซี จึงเป็นที่มั่นใจได้ครับว่ายามาฮ่านั้นจะมีการเตรียมแผนพัฒนาเจ้า YZF R30 หรือว่า YZF R3 นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยไม่ช้าไม่นานไปจากนี้นะครับอย่างเร็วที่สุดครับที่ยามาฮ่าจะเปิดตัวรุ่นนี้ในเมืองไทยได้ก็คาดว่าเป็นช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ขนาด 300 ซีซีนั้นจะมาในช่วงปลายปีนี้ซึ่งจะมีการเปิดตัวที่ยุโรปก่อน จากนั้นจึงมีการเปิดตัวในเมืองไทยที่ประมาณการว่านะครับมอเตอร์โชว์ปีหน้าเราคงจะได้เห็นกันกับเจ้า YZF R30 หรือว่า YZF R3 นั่นเองครับ ยามาฮ่าในอินโดนีเซียนั้นนะครับได้มีการวางแผนจำหน่ายรุ่นนี้นะครับประมาณ 12,000 คันต่อปี เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเดือนละ 1,000 คัน ต้องถือว่าไม่มากไม่มายเกินไปนะครับถ้ามาขายเมืองไทยแล้วอาจจะไม่ถึง 1,000 คันต่อเดือน แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยทีเดียวครับ ราคาของเจ้า YZF R25 นั้นนะครับหลายคนคงกำลังลุ้นอยู่ในขณะนี้ว่าราคาเท่าไหร่ จากการประเมินสถานการณ์นะครับว่าราคาที่อินโดนีเซียในขณะนี้นั้นถูกวางไว้ที่ 53 ล้านรูเปีย เทียบเป็นเงินไทยแล้วประมาณ 152,000 บาทครับ นี่คือราคาที่อินโดนีเซียนะครับแต่ว่าถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยแล้ว ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อนะครับว่าราคานั้นน่าจะนะครับถูกกว่าคาวาซากิอย่างแน่นอน ราคาของเจ้า YZF R25 ในครั้งนี้นะครับ แม้ว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 152,000 บาท แต่ว่าเป็นราคาที่เทียบเท่ากับ Ninja 250R ในช่วงปีแรกของการจำหน่าย ปัจจุบันนี้นะครับรุ่น Ninja 250R รุ่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็น Ninja 300R นั้น ถูกวางราคาไว้ที่ 162,500 บาท ก็จะมีราคาแพงกว่าเจ้า R25 คันนี้ถึง 10,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับการเปิดราคาของ Yamaha R25 ในครั้งนี้จึงเป็นที่เย้ายวนใจของนักบิดชาวอินโดนีเซียเป็นอย่างยิ่ง และถ้ามีการนำสู่ตลาดเมืองไทยแล้วก็เชื่อว่านะครับราคาของเจ้า R30 หรือว่า R3 น่าจะมีราคาที่ไม่แพงเกินไป ซึ่งคาดว่าราคาของ R30 ในเมืองไทยนั้นนะครับน่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 160,000 ถึง 170,000 บาท ไม่น่าแพงไปกว่านี้ แต่ราคาที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรต้องติดตามข่าวเรากันต่อไป และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่กับรายการ Motorcycle ครับ